โชคสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 578 วันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนาออก บนก็ออก 75 ล่างก็ออก 36 ของปู่ 578 บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้า ของปู่ 578 หลุดไปหมดพี่น้อง เบิ่งหลักฐานของเก่าไปนำ หลุดก็คือหลุด ขอโทษขออภัยหลาย เลขมีเข้ามีหลุด ปู่ 578 วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 8 2567 ลาว ลาวพัฒนา 578 ปู่ 578 วิ่ง บน วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง 6 วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 ส่วนจับคู่บนล่าง 63 64 67 68 77 78 73 74 ของปู่บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นบ่มี ก็มีเลขกันเลขเบิ้ล ส่วนเลขเบิ้ล 33 99 88 เลขกันเลขเบิ้ล 63 64 67 68 77 78 73 74บ่มีตัวเน้น วันจันทร์ที่8 มกราคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ 578 วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 ส่วนจับคู่ 63 64 67 68 77 78 73 74 8 คู่ ส่วนตัวเลขเบิ้ลกับ 3 คู่ก็คือ 33 99 88อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านได้ อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องกราบขอบพระคุณปู่ 578ครับผมขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆสุผู้สุคนมื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่ง ของลาวพัฒนาปู่ 578เอาก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาสวัสดีครับผม